กราบสบายดี ແລ້ວກະສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະໝູ່ເພື່ອນໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບ Bao Lao ອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາກິນເຂົ້າກັນເນາະທຸກຄົນ. นี่ มา นี่ <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยทุกคน ນີ້ ມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເປັນຊຸปเห็ดนางฟ้าเนาะ ຊຸปเห็ดนางฟ้าใส่กับปลาทูเนาะทุกคน แล้วก็มีแคบหมูนำ แล้วก็ผักหลายๆอย่าง มีถั่วพูนำเนาะทุกคน อันนี้เป็นซุปมะเขือ มื้อนี้เฮามาแบบเมนูซุป เมนูแบบนี้เลยเนาะ ซุปมะเขือ หรือว่าไอ้เนียนมะเขือบ้านเฮานั่นเอง เนียนมะเขือบ้านข้อย มาทุกคน กินข้าวนำกันเด้ ทุกคนอาจสิว่า เอ้า แม่ครัวไปไสเนาะ แม่ครัวนอนอยู่ <laughs> แม่ครัวเพิ่นกินไปแล้วเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยไปนอน เพราะว่ามื้อนี้ <laughs> เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วกะ เพิ่นก็กินแนวอื่นไปเนาะ เพิ่นกะบอกให้ข้อยมา แต่ว่าตอนเพิ่นเฮ็ด <laughs> ข้อยนอนยังบ่ทันตื่นนั่นเองทุกคน มาทุกคน เฮามาลุยกันเลย นี่ทุกคน เห็ดนางฟ้า เนียนใส่กับปลาทู แคบหมู มาเด้อ มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกันเนาะ มาว่าแม่ครัวบ่ออกกล้องบ่มื้อนี้ บ่ออกว่าซั่น สินอน ทุกคน มาทุกคน กินข้าวแซ่บๆนำกัน บ่ได้กินโดนเลย อันเมนูแบบซุปมะเขือเนี่ย มะเขือทุกคน เห็ดนางฟ้าคือกัน นี่ ถั่วพู อะไรวะ แคบหมูทุกคน อันนี้เป็นแคบหมูนะ เอามากินกับอันนี้แบบมันที่เข้ากันนะวะ น่าจะเข้านะ เพราะว่ามันกินกับน้ำพริก ไอ้น้ำพริกหนุ่มยังเข้ากันนะ นี่มาลุยกัน กรอบ แซ่บๆเลย มาเลย มาเลยทุกคนนะ นี่ก็เอามาตำ มาเนียนใส่ปลาทูนะทุกคนเนี่ย เห็ดนางฟ้า แม่ครัวเพิ่นว่า นึ่งซะก่อน นึ่งเห็ดนางฟ้าก่อนแล้วก็ตำปลาทู แล้วก็เอาเห็ดลงไปตำกัน <coughs> แซ่บ แซ่บดีทุกคน ถือว่าโอเคเลย บ่ได้กินแต่โดนบ่ นี่ทุกคน ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากเด้อทุกคน กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Bao Lao นำแหน่เนาะทุกคน ถ่ายคลิปก็ยาก คนลำบาก มันเสียงดังเนาะ ต้องถ่ายเวลาแบบก่อสร้างเพิ่นพัก เพราะว่าตอนนี้ก่อสร้าง เขาเจ้ามาเฮ็ดตึกในข้างๆ ห้องว่าซั่น โอ้ เสียงดังแฮง เพิ่นบอกว่า 2 ปีกว่าสิแล้ว เพิ่นเฮ็ดคอนโด ก็เลยแบบ ตอนแม่ครัวเฮ็ดก็เลยบ่ได้ตื่นมาถ่าย เพราะมันเสียงดัง นี่ก็มากินไอ้ตอนเพิ่นพักเที่ยงเนาะ ท่านจะแบบสຽงบ่ได้ยินหยังเลย แบบคลิป มีคลิปหนึ่งเนาะ ตอนอันที่ Bao Lao เฮ็ดกินอาหารทะเล โอ้ คลิปนั้นสຽงดังแฮงหลาย มาเด้อ มาเด้อ พี่ๆ เพื่อนๆ พี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะ มากินชุปเห็ดนางฟ้านำกัน พี่น้องทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนำเนาะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ กินคนเดียวมันจักรู้สึก บ่มีคนถามทุกคน ปกติกินสองคนยังได้เว้าได้ถามกัน ก็อยากเฮ็ดอยู่ได้แบบว่าคลิปแบบกินแบบอาหารทะเลแพงๆ เนาะ กุ้งมังกรจั่งซี้ ซาซิมิจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเฮายังบ่มีทุนนะ บ่มีรายได้จากจุดนี้ เฮาก็เลยแบบว่ากินส่ำที่เฮาเฮ็ดเนาะทุกคน ส่ำที่เฮาแบบเฮ็ดกินประจำวันเนาะ ถ้าไผอยากสนับสนุนกันเนาะ ก็ฝากเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Bao Lao หลายๆ ทุกคน Bao Lao ก็ขอบคุณนะ แล้วก็ขอบใจ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน เพื่อที่ได้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ แล้วก็อยากเลยแบบว่าอยากกลับบ้านไปแบบไปถ่ายแบบบรรยากาศอยู่บ้าน ให้ทุกคนได้เบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้ <coughs> มันน่าจะแบบ อากาศดีช่วงนี้ ยามไอ้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวโอ้ แล้วก็แบบไปเมื่อบ้านโดนละไปเกี่ยวข้าวแต่เหิง หลายปีละ บางเทื่อเบิ่งคลิปเพิ่นแบบว่า ไปใส่เบ็ด คิดฮอดบ้านนะทุกคน คิดฮอดตอนอยู่บ้าน ตอนเป็นเด็กน้อย เจอก้างแล้ว ลงเดี๋ยววะลงตัวนี้แหละ ซุปมะเขือ ทุกคน แซ่บ มันยังบ่ได้กินโดน แคบหมูมันก็เข้ากันดีเลยอะกินกับนี่ก็แซ่บอยู่ กินกับเนื้อมะเขือก็แซ่บทุกคน เข้ากันอยู่ แม่หวานลืมบอก อันคลิปບ່ອນ Bao Lao ลืมบอกเนาะ คลิปບ່ອນ ບ່ອນເຂົາเจ้าเฮ็ดไอ้ก่อสร้างเนาะทุกคน เมื่อก่อนเนาะ ถ้าใผที่ติดตามรับชมคลิปของ Bao Lao เนาะ แต่ก่อน ที่เก็บผักบุ้งนะทุกคน นั่นแหละ ບ່ອນນັ້ນເລີຍ เพิ่นกำลังเฮ็ดก่อสร้างอยู่นะทุกคน เมื่อก่อนเป็นป่าผักบุ้งหลาย ไผฟังก็ไปเฮ็ดไอ้ถ่ายคลิปเก็บผักบุ้ง หลายคลิปอยู่ ใผที่เข้ามารับชมกะ ตอนนี้ Bao Lao ก็ขาดนั่นเนาะทุกคน ขาดเวลา ขาดอันเวลาเนาะทุกคน ขาดเวลาหลาย ใผที่เข้ามารับชมกะ ชมດົນໆເນາະທຸກຄົນ ນັ່ງกินนำกันเถิงๆ ไว้ทุกคน นี่กะ นี่ทุกคน นี่กะเริ่มเบิดแล้วทุกคน อันนี้กะเหลือนิดนึง ข้าวเหนียวกะบกลงไปแล้ว เนี่ย อิ่ม ถือว่าอิ่มแล้วทุกคน นี่กะ Bao Lao กะขอตัวไปก่อนเนาะ ใผที่เข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Bao Lao แหน่เนาะทุกคน ฝากกดติดตามเนาะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Bao Lao เนาะ มื้อนี้ Bao Lao ก็ขอตัวไปก่อนเนาะ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี